เจ้าหน้าที่ปักป้ายเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังแมงกระพรุนพิษในช่วงนี้บริเวณริมหาดสมิหลาต่อเนื่องหาดชลาทัศน์ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมนี้ครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลานำแผ่นป้ายสีเหลืองพร้อมธงสัญลักษณ์ปักเอาไว้ริมชายหาดตั้งแต่หาดสมิหลาต่อเนื่องหาดชลาทัศน์ระยะทาง 9 กิโลเมตรเตือนภัยให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวระมัดระวังอันตรายจากแมงกระพรุนพิษโดยมีข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษหลังมีคำเตือนจากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างให้ระวังอันตรายจากแมงกระพรุนพิษในระยะนี้ ซึ่งช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมเป็นช่วงการแพร่กระจายของแมงกระพรุนพิษชนิดนี้สามารถพบได้ตลอดแนวชายหาดบริเวณน้ำขึ้นน้ำลงโดยในแผ่นป้ายเตือนนั้นได้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินเพื่อให้ประชาชนได้โทรแจ้งเจอเหตุกรณีได้รับพิษจากแมงกระพรุนสำหรับการตรวจสอบของศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างพบว่าแมงกระพรุนหัวขวดความหนาแน่น 1 ตัวจะเจอได้ในระยะทาง 1 กิโลเมตรบริเวณชายหาดทั้ง2แห่งซึ่งได้ให้ประชาสัมพันธ์ถึงอันตรายของแมงกระพรุนพิษให้แก่ประชาชนผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เฝ้าระมัดระวังการสัมผัสพิษของแมงกระพรุนด้วยครับ